สำหรับใครที่อยากจะวางแผนการลงทุนในหุ้นต่างประเทศกันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ SET นะคะหรือว่าตลาดหลักทรัพย์ค่ะได้มีการเปิดตัว DRx เพื่อเพิ่มโอกาสการลงทุนในหุ้นชั้นนำระดับโลกอย่าง Apple และก็ Tesla นะคะเตรียมที่จะซื้อขายกันในวันที่ 29 กันยายนนี้ค่ะ คุณภากร ปีตธวัชชัยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าตลาดหลักทรัพย์ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Fractional Depositary Receipt หรือว่า DRx ซึ่งเป็นตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนได้เข้าถึงหลักทรัพย์ชั้นนำระดับโลก โดยมีจุดเด่นที่สามารถลงทุนด้วยเงินน้อย ซื้อขายได้เป็นจำนวนบาท หรือว่าซื้อได้ไม่ต้องครบหน่วย เริ่มต้นที่ 0.0001 หน่วยโดยเปิดซื้อขายตามเวลาทำการของหลักทรัพย์อ้างอิงในตลาดต่างประเทศ ทำให้สามารถลงทุนได้แบบเรียลไทม์และยังซื้อขายได้สะดวกด้วยบัญชี DRx ผ่านแอปพลิเคชัน Streaming โดย 2 DRx แรกนะคะที่จะทำการซื้อขายครั้งแรกก็คือ AAPL 80X นะคะที่อ้างอิงบริษัท Apple Inc. และ TSLA 80X ค่ะที่อ้างอิงบริษัท Tesla นะคะซึ่งจะจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ และเป็นการออกนะคะสำหรับหุ้นต่างประเทศที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเป็นการออกโดยธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนค่ะ โดยทั้ง2 DRx นั้นจะเริ่มทำการซื้อขายในวันที่ 29 กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาจนถึง 4 นาฬิกาของวันถัดไป
สิ่งที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยทำในวันนี้ก็คือ เราให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นต่างประเทศเนี่ยเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทย การซื้อขายปกติเนี่ยก็คือใช้โบรกเกอร์ใช้ธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยที่เป็นตัวแทนของท่านเนี่ยเป็นเงินบาทนะครับสามารถเลือกซื้อได้เลยว่าหุ้นที่เป็นต่างประเทศเนี่ยจะได้หุ้นอะไรนะครับก็มาดูว่ามี depository receipt หรือ DR เนี่ยที่ list อยู่ในตลาดเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ไปเปิดบัญชีเป็นเงินบาท ซื้อขายเป็นเงินบาท ยิ่งไปกว่านั้นใช้จำนวนเงินเท่าที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ สามารถเข้าถึงได้ง่าย เพราะฉะนั้นนักลงทุนนะครับในทุก ประเภทเนี่ยสามารถได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ กระจายความเสี่ยงได้มากขึ้นในหุ้นในประเทศต่างประเทศ ซื้อขายในเวลาที่ตลาด underlying เป็นที่เปิดอยู่นะครับ
สินทรัพย์อ้างอิงของ DRx มีหลากหลายค่ะ ทั้งหุ้น ETF REIT Infra Fund ในตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศ ซึ่งผู้ลงทุนที่สนใจนะคะที่ยังไม่มีบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ สามารถเปิดบัญชีซื้อขาย DRx กับบริษัทหลักทรัพย์ที่ให้บริการ ส่วนผู้ที่มีบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์แล้วค่ะ สามารถเข้าแอปพลิเคชัน Streaming เลือก My Menu แล้วเลือก DRx นะคะ เพื่อขอเปิดบัญชีซื้อขาย DRx ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวกำลังจะมีการเริ่มต้นซื้อขายนะครับ 29 กันยายนนี้นะครับ ซื้อขายกันในช่วงค่ำนะครับ เดี๋ยวผมไปร่วมงานเปิดตัวของทางตลาดหลักทรัพย์ด้วย